สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสกลางคืนนะ ก็วันพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ เนี่ย5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วอีก5 นาทีนะ ก็เดี๋ยวมาดูบิตคอยหน่อย วันนี้คำถามเราก็คือว่า ราคานี้จะซื้อได้ยัง ไปดูเหรียญเล็กดีกว่า ถ้าไปซื้อเหรียญเล็กดีกว่าแอดมินว่านะ นี่ เหรียญเอาอีเหรียญ ETH แล้วกันเป็นเหรียญ รองลงมาเนี่ย แดงสามแท่งนะแอดมินว่า ลองเสี่ยงซื้อก็ได้นะ เดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยซื้อเนี่ยเดือนนี้ก็ได้ซื้อไปก่อน แล้วก็ ส่วนใหญ่อะดูดิ อันนี้กราฟรายเดือนนะ ก็คือเห็นว่าบางทีมันสองสามแท่งมันก็เด้งอ่ะเห็นว่ารอบช่วงที่มันขึ้น peak สุดอ่ะ4,800นะ มันย่อลงมาแล้วก็เด้งเด้งเด้งเขียวสองแท่งย่อแดงใหญ่สองแท่งแล้วก็เด้งเขียว แล้วก็ย่อแดง ใหญ่สามแท่งเด้งเขียว แล้วก็ไม่ค่อยลงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้น แล้วก็รอบก่อนก็ย่อแดงแดงมาสามแท่ง แล้วก็เด้ง อันนี้ย่อแดงมาสามแท่งนะ จะเด้งอีกหรือเปล่า อันนี้ต้องดูอีกทีนะ แต่แอดมินว่าวัดดวงไปเลยก็ได้เดือนเนี้ยซื้อเดือนเนี้ยกุมภาเนี่ยแหละ แล้วก็ไปขาย รอบไปมันเขียวเขียวอ่ะเขียวเขียวแท่งใหญ่อ่ะกี่แท่งอ่ะว่านไป เขียวแท่งใหญ่กี่แท่งดี คือเขียวเวลามันเขียว อาจจะสองแท่งสามแท่งก็ได้นะ แล้วแต่เดี๋ยวดูก่อนอ่ะ เขียวมันอาจจะเดือนแรกสมมติเขียวเดือนแรกยังไม่ต้องขายไปขายเดือนที่สองเดือนที่สามอ่ะ หรืออาจจะขายไป6 เดือนก็ได้อะไรเงี้ยคิดว่านะ ETH อ่ะเนี่ยให้ดู ETH เป็นหลักนะความจริงเหรียญอื่นๆก็คล้ายๆกันดูกาล่าหน่อย แต่กาล่ามันจะผันผวนหน่อยนะ เพราะว่าเหรียญมันไม่ได้แข็งเหมือน ETH อ่ะสามแท่ง สามแท่งไหม สามแท่งซื้อได้ไหมแต่บางที ก็ได้นะเห็นปะแดงสามแท่งแล้วก็เด้งเห็นปะเหมือนกัน เนี่ยก็แดงสามแท่งแล้วจะเด้งไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเด้งได้นะเพราะว่าดูกราฟกาล่า แต่บางทีกาล่ามันมีช่วงที่แบบ เนี่ยมันขึ้นไปสูงๆอ่ะแล้วมันมารอบปลายขาขึ้นแล้วอ่ะแล้วมันลงอ่ะ ลงบางทีแดงช่วงต้นลงลงแบบช่วง ขาลงใหม่ๆอ่ะมันแดงหลายแท่งอยู่นะสี่แท่งอ่ะ <laughs> สี่แท่งแล้วก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแท่งก็มีนะแต่พอหลังจากที่ราคาเสถียรแล้วอ่ะมันไม่ค่อยลงแล้ว มันแดงสามแท่งแล้วก็ขึ้นแดงสามแท่งแล้วก็ขึ้นอะไรเงี้ยรอบเนี้ยลองซื้อก็ได้นะและแดงมันหนึ่งสองสามสามแท่งแล้ว แล้วก็ซื้อเดือนนี้อะไรเงี้ย ซื้อเดือนนี้แล้วก็ไปรอลุ้นอาจจะขาย รอให้เขียวสองแท่งค่อยขายก็ได้เนี่ยเหมือนราคาสูงสุดเนี่ยจุด0869เนี่ยเมื่อกี่เดือนที่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณ10 เดือนที่แล้วนะ ที่จุด086เนี่ย ร้อยเขียวประมาณอย่างเงี้ยค่อยขายสองแท่งอ่ะ เราเขียวสองสองสามแท่งก็ได้แล้วแต่ แอดมินก็ยังอยากจะขายอยู่แต่เดี๋ยวรอดูก่อน รอดูก่อนนะ เพราะว่ารอบประมาณ ถ้ากุมภามันลงอ่ะ กุมภาลงใช่ไหมมีนาเมษาประมาณเมษาพฤษภาถึงจะขายได้ราคาดีเดาเอานะ เพราะแดง3แท่งแล้วก็น่าซื้ออยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยละกราฟสวยนะเพราะว่ามันแดง3แท่งมันก็พร้อมขึ้นอ่ะหรือ4แท่งก็ได้นะ สำหรับแต่3แท่งส่วนใหญ่ก็3แท่งก็ได้4แท่งก็ได้แล้วก็เด้งขึ้น จะขึ้นได้แรงสวยกว่าอาจจะขึ้นได้เจนจุด086ด้วยอาจจะเป็นจุด1กว่าอะไรเงี้ยจุด15อะไรเงี้ย ได้หมดนะอันนี้มาแชร์ให้ฟังนะว่าแอดมินจะทำยังไงนะแต่แอดมินแบบ มีเหรียญอยู่แล้วไงเหรียญอยู่อ้าว2.6 ล้าน มีอยู่2.6 ล้านเนี่ย ก็เลยไม่ได้เพิ่มทุนแล้วไงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ยัง จะมาซื้อเพิ่มอ่ะซื้อเดือนนี้ได้ ช่วงเดือนนี้ได้แล้วก็ไปลุ้นสองสามเดือนข้างหน้ามาขายก็ได้ถ้าเกิดจะเอาแบบ รอบใหญ่นะ 2-3 เดือนข้างหน้าก็บอกประมาณนี้นะ ก็ไปดูเอาเองแล้วกันตัดทิปก่อน